เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ใน bestevil รายการแห่งความชั่วร้ายอยู่กันในเกม ARK survival evolved นะครับวันนี้มาในโปรเจกต์นะครับศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับศึกชิงความเป็นหนึ่งใครจะเป็นผู้ที่โหดที่สุดใครจะเป็นเทพที่ปกปักอารักขาดินแดนแถบนี้ใครจะเป็นเทพเจ้าแถบนี้ใครมันจะโหดกว่ากันมาดูกันเลยครับ วันนี้นะครับผู้ท้าชิงของเราก็มีทั้งสองท่านด้วยกันนะครับก็คือท่าน Primordius นะครับ อ่านี่ Primordius นะครับคือตัวนี้นะครับเป็นมังกรไซเบอร์นะครับมังกรสีฟ้านะครับเงามังกรเงา Primordius นะครับแล้วก็อีกตัวนะครับก็คือเทพนะครับเทพโดโดเล็กซ์ อนุเทพมังกรอันนี้เทพโดโดเล็กซ์นะครับเทพโดโดเล็กซ์ตัวนี้ก็ชื่อว่า Raphus นะครับลาปัสลาปัส Raphus เรียกได้หมดเลยครับ Raphus ผมขอเรียกว่า Raphus แล้วกันนะครับลาปัส อ่าเจ้าโดโดเล็กซ์ Raphus ตัวนี้นะครับแล้วก็ทั้งสองตัวนี้นะครับตอนนี้เลเวล หนึ่งพันห้าร้อย ครับทั้งสองตัวเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เราจะมาวัดกันดูนะครับว่า ใครมันจะโหดกว่ากัน <laughs> โอเคครับไป เดี๋ยวขอไป setting มันหน่อยนะครับ เอาละครับสังเวียนศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับได้เริ่มขึ้นแล้วจัดการ ตึ๊ดตึ๊ด อ้าวไม่จัดการแป๊บนะคุณผู้ชม Primordius มันไม่เข้านะครับนี่ครับเรียบร้อยมา ดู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 อ๋อโอ้โหครับพ่นไฟครับ Primordius พ่นไฟรัวๆเลยครับโดโดเล็กก็พ่นไฟโต้กลับนะครับตีกลับนะครับ สู้ยังวะโดโดเล็กไม่สู้เหรอวะ ต้องสู้แล้วเฮ้ยทำไมมันไม่สู้วะ เฮ้ยทำไม Raphus มันไม่สู้วะ Raphus ไม่สู้เหรอวะ Primordius ก็พ่นไฟใหญ่เลยครับตอนนี้เหมือนว่า เหมือนว่าสงครามนี้มันจะยังไงอยู่นะครับ เหมือนว่า Primordius มันจะบินได้นะครับแต่ว่าเจ้าโดโดเล็กมัน ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับ โดโดเล็กไม่สามารถตีได้นะครับตอนนี้โดนอย่างเดียวครับ โดนตีอย่างเดียวครับไม่แน่ใจว่าเลือดเหลือเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ต้องรอดูกันไปก่อนครับ ในเมื่อเดี๋ยวเดี๋ยว ผมรู้แล้วต้องขอไปคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนบทบาทนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมก็ศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับเหมือนว่าผมต้องบังคับเจ้า Raphus เองนะครับเพราะว่ามันไม่ตีนะครับมันสูงเกินไปนะครับตอนนี้นะครับ เวลพันห้าร้อยเท่ากันทั้งสองตัวครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบนะครับ ก็โดโด เจ้าโดโดเล็กซ์ Raphus นะครับผมจะเป็นคนควบคุมเองนะครับ ว่ามันจะมีโอกาสน้อยนะครับที่จะโจมตี ถูก Primordius นะครับ <laughs> จะโจมตีถึงนะครับ นี่ครับแต่ว่าก็ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยพ่นไฟมาพ่นมาพ่นกลับมา ลาพ่นมาพ่นกลับไม่โกงพ่นมาพ่นกลับไม่โกงเอาดิเอาดิมากูกระโดดได้ด้วยนะเว้ย Raphus ตัวนี้นะครับกระโดดโคตรสูงเลยนะครับ นี่ลงน้ำมาดิมลงได้เปล่า สู้กันในน้ำไหมมามาดี กลัวเหรอ กลัวเหรอกลัวกลัวสู้กันในน้ำเนี่ยสู้ในน้ำมาดิมาดิมาเลยมาเลยมาเลยไล่กัดครับถึงจะกัดไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับมันก็พ่นไฟไปเรื่อยนะครับ พ่นไฟพ่นไฟเหรอพ่นไฟเหรอไฟเยอะเหรอ พ่นไฟพ่นจังเว้ยพ่นจังเว้ย อ่าอืมอืมเป็นไงเอาไงเอาไงเอาไงอยู่นิ่งๆก็ได้เว้ยมันเลี้ยวอ่ะ เอาดิเออกัดโดนอ่ะโดนอ่ะเมื่อกี้โดนอ่ะร้องเลยร้องเลยร้องเลยดิมา ไฟ ไฟน้ำเงินนะครับไฟฟ้า ไฟเย็นกับไฟแดงนะครับมาดิ เกสกะเทนโช เกสกะเทนโช เลื่อนรถไหมเนี่ย เลื่อนรถนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับทางฝั่งนู้นก็ต้องเลื่อนรถเหมือนกันครับ มาดูนะครับศึกชิงเจ้ายุทธภพแห่งนี้นะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยวนี้แป๊บนี้แป๊บ เราอยู่ด้านล่างเรากัดมันไม่ค่อยโดน ผมว่าเราพ่นไฟเราเสียเปรียบมากครับเราต้องกัดนะครับ กระโดดไปหาทำเลนะครับ ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็หันหน้าไป กัดรัวๆกัดรัวๆเพราะเรามันสายกัดอยู่แล้ว Raphus นะครับเป็นสายกัดแล้วก็ส่วนดีมอร์ฟิอุสนะครับจะเป็นพ่นไฟรัวๆแบบนั้นแหละ จะพ่นไฟกวนตีนอยู่แบบนั้นนะครับ มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็น เจ้ายุทธภพในศึกครั้งนี้โอ้โห ตามมาเลยน้องโอ้โหมีสไปโนเผือก ฆ่าแม่ง โอ้เผาเผาใหญ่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 เอาดิ เอาดิ เหมือนว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกจู่โจมอย่างเดียวเลยนะครับเหนื่อยเหรอ เหมือนว่า <laughs> Raphus จะเหนื่อยนะครับ ขอชาร์จแป๊บชาร์จแป๊บไม่ได้เหรอ มาดิ เผามาเผากลับไม่โกงเผามาเผากลับไม่โกงครับเผามาเผากลับไม่โกงเอาดี ไหลมาไหลกลับไม่โกงครับไม่โกง ไหลมาไหลกลับเอาดีไหลมาไหลกลับไหลมาไหลกลับไหลมาไหลกลับ ไหลมาไหลกลับครับไหลมาไหลกลับเอาดีฮะ เราต้องลงไปสู้ข้างล่างซะแล้ว ล้วนหนักวะ ไม่น่าจะหนักนะตอนนี้ Raphus ใกล้ตายแล้วนะครับไม่แน่ใจว่า Primordius จะยังไงนะครับตอนนี้ แต่ Raphus เริ่มแย่แล้ว มาด้านล่างมา ต้องโดนมั่งเลยครับกัด เอาดิ โอ้โหอะไรไปอยู่ในดงหญ้าเมื่อกี้ นี่ครับมันมามันก็ต้องโดนบ้างโดนบ้างอะไรบ้างโอ้โหค้างเลยนะครับแผ่นดินสะทันสนั่น <laughs> แผ่นดินสะเทือนเลือนลั่นนะครับศึกครั้งนี้ใครมันจะเป็นผู้ชนะนะครับ มาดูกันอืมอืมเผามาเผากลับไม่โกงเผามาเผากลับไม่โกง ไม่โกงเว้ยไม่โกงเว้ย กัดเว้ยกัดเอ้ยเอ้ยมา มาเลยมาเลยน้องมาเลย เออกูกระโดดได้นี่หวะ มาดิมาดิกระโดดกัดกลางอากาศเว้ย เหมือนว่าเราจะเสียเปรียบอย่างมากนะครับเอ้ยตรงนี้เป็นเสาเสาอะไรวะเสาแดงนะครับโอ้โหเรามาสู้กันที่เสาแดงเลยนะครับ มาดิเผามาเผากลับไม่โกง เผามาเผากลับไม่โกงเพราะว่า stamina จะหมดนะครับ หมดเกลี้ยงเลยครับโอ้โห เดี๋ยวขอไปรี stamina แป๊บ Primordius เฮ้ยนี่มันติดแล้วครับเสร็จแล้วครับงานนี้หวานหมูครับ เอาดิ มันบินไม่ได้นะครับเนื่องจากมันติด bug ที่ตัวเรานะครับปีกติดนะครับ ทีนี้ก็ <laughs> ได้โอกาสเราแล้วครับบวกรัวๆครับ เจ้าโดโดเล็กนะครับขึ้นชื่อเรื่องการต่อยทีนะครับก็คือ speed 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 attack นะครับก็คือความเร็วในการโจมตีจะเร็วมากนะครับดูครับว้าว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 อุ้ยมันรอดไปได้ครับ เหมือนว่ามันก็เลื่อนรถไปพอควรเลยนะครับเมื่อกี้ เวลเท่ากันนะครับสองตัวนี้ ไม่มีโกงครับไล่มาไล่กลับครับ <laughs> พ่นมาพ่นกลับเอาดีครับอยู่นิ่งๆเลยเนี่ยอยู่นิ่งๆให้มันกัดเลยเนี่ย มา หันหน้าสักนิด โดนที่มันดังที่มันร้องเมื่อกี้คือโดนนะครับ แบบนี้แบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนนะครับโดนนะครับ นั่นโดนโดนไล่มาไล่กลับมาดิ พ่นมาพ่นกลับพ่นมาพ่นกลับต่อยมันติดบั๊กอีกรอบนึงนะครับกระโดด กระโดดกัดปีกมันนะครับ Raphus เราก็ใช่ย่อยนะครับใช่ว่าจะสู้ Primordius ไม่ได้นะครับแต่ก็เสียเปรียบอยู่อย่างมากนะครับเพราะว่า Primordius มันบินได้นะครับส่วนเจ้า Raphus ของเราก็ ต้องรอให้ศัตรูลงมานะครับแล้วก็เหมือนว่าจะถูก burn stamina ด้วยไหมวะหรือว่าผมกด ผมกดวิ่งมากจนเกินไปนะครับก็เลยรีไม่ทันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหวังว่าคงไม่ตายนะครับรี stamina แบบนี้ไงจริงด้วยนะครับ ผมไปกด ผมไปกดตีมากเอ้ยกดวิ่งมากเกินไปนะครับก็เลยเกิดเป็นปัญหาใหญ่นะครับ ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Primordius หรือเหลือเลือดอยู่เท่าไหร่นะครับแต่เรารู้เราว่าเราเหลือเท่าไหร่นะครับ ใครมันจะใครมันจะโหดกว่ากันวะ ศึกชิงเจ้ายุทธภพ ซูเปอร์ไซยา ผมว่าพามันลงลากมันลงไปข้างล่างดีกว่าครับ นี่ผมขอเดินธรรมดานะครับ เพื่อเป็นการรี stamina ในตัวด้วยโอ้โหมันจะเอาวะตรงนี้น่าจะ bug ได้นะครับ โอ้ย ผมโอ้โหโอ้โห โอ้โห Raphus ล้มไปแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เป็นไปได้นะครับว่า Primordius มันได้เปรียบเรื่องทำเลที่ตั้งมากกว่านะครับเพราะ Primordius มัน บินกลางอากาศได้ครับบินบนฟ้าได้นะครับก็เลย ชนะเจ้า Raphus ไปได้นะครับนี่ครับล้มไปในก้อนหินเลยนะครับ น่าสงสารมากครับ Raphus โอ้โห นี่ครับเหลือเหลือแต่ศพนะครับแล้วแถมศพยังถูกไปฝังในก้อนหินด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าศึกครั้งนี้นะครับก็ที่รู้ๆกันเลยนะครับก็ Primordius เป็นฝ่ายชนะนะครับปรบมือครับผม ทีนี้ก็คงจะรู้แล้วนะครับว่า Primordius กับ Raphus ตัวไหนมันโหดกว่ากันนะครับถ้าเกิดสู้กันนะครับ ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็น Primordius นะครับ ไอ้นี่เสือกอะไรเสือกอะไร ตัวนั้นเสือกอะไรทีเล็ก ก็เพราะ Primordius มันบินได้นะครับแต่เจ้า Raphus มันบินไม่ได้นะครับแล้วก็พ่นไฟก็เหมือนกันนะครับน่าจะ damage เท่ากันผมว่าแล้วก็ เรื่องความเร็วในการโจมตี ผมยกให้ Raphus เลยครับ Raphus มันตีเร็วกว่านะครับแล้วก็ Primordius เนี่ยมัน ตามมาอีก <laughs> Primordius มันจะบินได้นะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับแต่ถ้าสู้กันแล้ว Primordius ชนะแน่นอนครับเพราะว่ามันบินได้นั่นเองแล้วก็ Raphus จะกัดไม่ถึงนะครับนี่คือจุดอ่อนของ Raphus นะครับต้องสู้เฉพาะพวกบนบกเท่านั้น พวกบินได้จะสู้ไม่ได้นะครับ ก็ Primordius นี่ครับบินสบายใจเฉิบเลยครับ ศึกครั้งนี้ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แหมบินบินท่องนภาเลยนะมึงเป็นไงโหด ไอเชียนี่อะไรอะไรนักหนาอะไรนักหนา เอาละครับเราจะมอบรางวัลให้กับผู้ที่ชนะนะครับเอาไปเลย รางวัล รางวัลนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ จุใจกันไปเลยนะครับสำหรับ Primordius VS Raphus นะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ part หน้าจะเป็นตัวอะไรสู้กับตัวอะไรก็ตามชมกันได้เลยนะครับกดติดตามเพื่อ ชมคลิปใหม่ๆนะครับอย่าลืมวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปด้วยรายการแห่งความชั่วร้าย ขอบคุณครับ thank you ดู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 